ก้อง-ท็อปจัดงานลิ้นติดโปรแฟร์ FOODNIVAL ที่เซ็นทรัล เวสต์เกตรวบรวมร้านดาราและร้านดังกว่า 100 ร้าน พร้อมเมนูอร่อยกว่า 1,000 รายการ และโปรโมชั่นพิเศษพบกับซานิที่จะมาชิม ช็อป เชิญชวนทุกคนมาอิ่มอร่อย ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 19 สิงหาคม 2568
ดีใจนะคะกลับมาอีกนะคะในรอบ 5 ปีนะคะ ก็ถือว่าเป็นมาตลอดทุกปีค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
เป็น <laughs> ก็ดีใจนะเพราะว่าที่นี่ยังพ่อแม่พี่น้องแถวเวสเกตนะคะยังให้การต้อนรับอีกเป็นอย่างดีเลย เราก็ยังมีความสุขว่ามาแล้วก็มีคนมาช้อปปิ้งนะคะ เป็นระยะระยะระยะค่ะ
ก็เป็นคนคุ้นเคยเขาจำได้พอเป็นลิ้นติดโปรอ้าวเห็นหน้าพี่ก้องเขามาเลยนะคะ
ค่ะ
มาทีไรเขาไม่เคยผิดหวังมาซ้ำด้วยนะแล้วเขาก็มาถามหาร้านต่างๆแล้วก็คอยชี้บอกว่าอยู่ตรงไหนนะคะเพราะว่าเขาเคยมาซื้อแล้วเขาเคยอร่อยแล้วก็มาซ้ำอีก
ค่ะ แล้วก็ปีนี้ก็พยายามหาเลือกนะครับสังเกตดีปีนี้จะมีอาหารใหม่ๆเข้ามาด้วย พยายามที่จะหาอาหารใหม่ๆเข้ามาเสริมทัพให้กับลิ้นติดโปรเราเนี่ยมีความคอนเซ็ปต์ที่ว่าอาหารอร่อย สินค้าจับต้องได้แล้วก็มีราคาที่มีโปรโมชั่นทุกๆร้านด้วยนะคะ
พี่ก้องก็ชอบแบบหลากหลายไม่ซ้ำใครด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามาลิ้นติดโปรเนี่ยจะรู้ว่าร้านเราไม่ซ้ำที่อื่น
อ่า อ่า
เขาชอบแบบไม่ซ้ำอะค่ะ
ก็ซ้ำบ้างถ้าเกิดเขาเด็ดจริงอะค่ะ ค่ะร้อยประมาณ108นะคะเป็นเลขมงคลพอดีเลย108ร้านค้า1,000กว่าเมนู บอกก่อนแล้วก็จัดอย่างนี้ทุกครั้งเราก็จะจัดอย่างให้เต็มที่มาเป็นมหกรรมใหญ่ๆนะฮะก็ทำทุกปีแล้วก็ปีหนึ่งก็จะมีประมาณสัก10กว่าแฟร์นะคะที่เราทำกันแต่เราก็เลือกคัดสรรแต่ละร้านมาอย่างร้านดาราที่จะมาแต่ละร้านเนี่ยเราก็เลือกว่าเอาร้านที่ น้องๆนะของอร่อยร่วมกับเราด้วยนะคะ
เขาน่ารักทุกคน
เกือบจะดีอยู่แล้วพี่
ดาราน่ารักทุกคนค่ะ
เราน่ารักกับเขาหรือเปล่า
เพียงแต่บางคนก็ไม่ว่างมากับเรานะคะ
เราน่ารักกับเขาหรือเปล่า
ร้านไหนเอาร้านประจำก่อนที่ต้องประจำแน่ร้านคุณท็อปดารณีนุชค่ะกับผัวนะคะ
อ่า ก็
แฟน
ทำได้ประมาณปีกว่าแล้วนะคะก็ถ้าว่าเป็นร้านประจำที่มาเป็นนักแสดงก็เป็นพี่ก็จะมาด้วยกันเพราะว่าเราทำตลาดกันอยู่แต่ว่าเจ้าประจำที่มากันอยู่ตลอดก็คือคุณผัดไทยก็จะมาขายน้ำแตงโมตั้งแต่ก่อนให้ลูกค้ากินเปลือกอะฮะหลังๆร้านเขาพัฒนาให้กินเนื้อข้างในคุณธงธงเนี่ยหาสินค้าให้กับตัวเองมาเป็นหลายอย่างจนสุดท้ายก็จบที่ทุเรียนทอด
จากลูกชิ้นสู่ทุเรียน
จากลูกชิ้นสู่ทุเรียนแล้วทุเรียนเขาเนี่ยไม่เหมือนใครนะคะของที่อื่นกินแล้วถุยทิ้งเสียดายเพราะว่ามันแพงของเขานอกจากถูกโอ้โหเนื้อนี่เนียนแน่นใหญ่เป็นแบบทุเรียนแบบสุกแล้วเอามาทำ
ทุเรียนซิลิโคน
พูดแล้วอยากกินอ่ะมันไม่รู้ทุเรียนหรือพลาสติกอะค่ะ
เขาแนะนำนะว่า
อะไรนะกินอะไรคะ
ทุเรียนทุเรียน
ทุเรียนคุณทงดีมาก ทอดใหม่ทุกวันเลย เพราะว่าขับรถไปเอาทุกครั้งเลยจะไม่คุ้มค่าใช้จ่ายอะค่ะ
แล้วก็ข้างหลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่กำลังจะเป็นเจ้าประจำกับเราอะนะคะ น้องแอมน้องแอมขายขนมปัง สโลแกนประจำของคุณคือ
ยังอยู่
ยังอยู่นะคะ
ยังอยู่
ตอนหลังนี่เขาไม่ได้อยู่ด้วยขนมปังอย่างเดียวแล้วเขาแตกลายออกเป็นโอ้โหขนมเยอะมากแล้วอร่อยทุกอย่าง อันนี้ก็เจ้าประจำค่ะข้างๆดิฉัน
มาเปิดเอาสังคมนะคะ เปิดร้านเอาสังคม
โอ้ไม่ใช่
หนูต้องเลือกสังคมบ้างนะลูก
หนูอยู่สังคมนี้มานานหลายหลายปีแล้ว แล้วก็ขายเป็นข้าวเกรียบอะไร ขายตั้งแต่ตอนโควิดค่ะ แล้วก็พอมีพื้นที่ แล้วก็เราก็เติบโตมาพร้อม ๆ กับลิ้นติดโปรเนี่ย เรารู้สึกว่าร้านเยอะขึ้นมากๆ อย่างวันนี้เข้ามานี่ตระการตามากนะคะ มันเป็นพาเลทแล้วก็อาหารอร่อยทั้งนั้นค่ะ
ก็ซื้อข้าวเกรียบเขานะคะ เพราะลูกเขาก็ต้องกินต้องเรียน
พี่ท็อปก็กินแล้ว
กินแล้วฉันชอบเหมาของเธอ อุ้ยอย่ามาโยที่มันเป็นไอ้ทัฟเฟอร์เขาดีมากเลย
ข้าวเกรียบทอดที่เชียงใหม่ แล้วไปจิ้มซอสที่อิตาลี
โอ้นี่ของหนูกินอะไรลูก ไม่ของเขาคนอื่นกินเป็นอาหารของน้ำผึ้งเนี่ยเป็นบรรยากาศ
กินไม่ได้
และเป็นความสุข
แต่อย่าให้ฉีดอีกเลย เพราะว่าฉีดเยอะแล้ว ก็มางานของพี่ก้องกับพี่ท็อปที่ไรนะคะ ก็เป็นการเปิดตัวสินค้าใหม่ของน้ำผึ้งครั้งที่แล้วก็เป็น Natrica Jewelry ครั้งนี้ก็เป็น Aroma Therapy ซึ่งคิดค้นมาเป็น 10 ปีเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ชื่อ Deep Sleep มาเพื่อที่จะให้ทุกคนผ่อนคลาย แล้วก็มาเปิดตัวในงานของพี่ก้องกับพี่ท็อปโดยเฉพาะเลยค่ะ
เดี๋ยวขวดแค่นี้ผ่อนได้ด้วยเหรอฮะ
ไม่ได้ผ่อนผ่อนคลาย
ขวดเท่าไหร่น้อง
ขวดเท่าไหร่ปกติขวดละ 890 วันนี้ให้ 590 ค่ะ
เอาต่อ
หลบไปทำไม มาหลบทำไมลูก พูดสิคะ
ครับผม
เขตพูดเขตพูด
โอ้ยอะไรข้างหลังฮะ ครับผมเขตมาเป็นร้านซิหมี่นะครับฝากแบรนด์ใหม่ด้วยนะครับผมพอดีกำลังทำร้านติ่มซำอยู่
พูดใกล้ๆสิคะลูก
แล้วก็แตกลายอาหารมาเป็นร้านเป็นหมี่เนื้อปูครับแล้วก็มีฟองเต้าหู้แล้วก็ปอเปี๊ยะกุ้ง
จะลำบากไปทำไมเอาเบอร์พี่ไปก็จบละ
กลัวว่าจะได้กินแต่น้ำแตงโมดิครับผม
ไม่เขามีน้ำอย่างอื่นให้กินด้วยนะ บ้านเขาเนี่ยมีน้ำเมลอนนะฮะแล้วก็มีสับปะรด
น้ำเหลือง
น้ำเหลืองเขามีน้ำเขียวน้ำเหลืองน้ำแดงเฮ้ยมีสามสีแต่เมื่อเช้าผมชอบกินน้ำแตงโมพี่อร่อย
original แล้วเอาพูดร้านเราอ่ะมังคุดอ่ะพูดกันให้รู้เรื่อง
Original ฮะอร่อยครับ อ๋อก็แครกเกอร์มังคุดนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับ
โอ้ยเกิดมาไม่เคยกินเลยแครกเกอร์มังคุด
ไปที่ร้านได้เลยครับ อร่อยมาก
เจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยป่ะคะ
ไม่ได้เจ้าแรกแต่ว่าแต่เป็นเจ้าแรกในหัวใจของทุกคนฝากไว้ด้วยครับ
วันนี้คนก็ทราบอยู่แล้วว่าซานิขายอะไรอะนะคะ
ขายอะไรพี่ขายอะไร
ขายความสุขความสุข วันนี้เลยมาช่วยโปรโมทหน่อย เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะละจริง ๆ งานเนี้ยต้องบอกเลยว่าทำมาหลายปีมากๆแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆ วันนี้ก็108 ร้านค้านะคะ คือ 108ร้านค้าเดินไปครึ่งทางอะอิ่มแล้ว เพราะว่าแม่แม่ใจดีมากแบบชิมอันนี้ก่อนไหมคือมีให้ชิมก่อน แล้วทำไมเขาถึงกล้าให้ชิมเพราะว่าของเขาอร่อยแล้วของเขาดีจริงค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วย เพราะว่าจะมีงานแบบนี้ต่อไปทุกปี จนกว่าชีวิตพวกเราจะหาไม่นะคะถ้าสิ่งที่เราขายนะคะขายดีแน่นอนถ้าเรามา
อะไรพี่อะไรอะไร
พี่พูดได้ไหม
พูดได้พูดได้เล่า
เอ๊ะ
ไม่มี
อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีแน่ ของเราลึกลับอยู่แล้ว
แน่ใจเหรอว่าไม่มีคู่แข่ง
ไม่จริงๆขายได้
ขายได้ไหม
ขายได้ครับ ได้ขายได้ครับ
เธอ
คู่แข่งมาแล้วคู่แข่ง
ฉันเป็นคู่แข่ง ฉันจะมา
พี่ก็ขายเหรอ
ขาย
หรืออะไร นี่ขายผู้ชายเหรอ
ค่ะ
ยังไงฝากงานไว้ด้วยนะคะ ลิ้นติดโปรนะคะ ปี 68 อิ่มหนำสำราญวันที่ 13 ถึง 19 สิงหายังมากันได้นะคะ
จัดที่
ลานโปรโมชั่นชั้น1นะคะ Central Westgate
ค่ะ มาไม่ไกลรถไฟฟ้าก็ถึงด้วย
นี่ขนลุกเลยนะเนี่ยเกรงเอาไว้กลัวพูดผิด
<laughs> มากันได้เลยค่ะ บอกก่อนเลยค่ะ ยิ่งโอ้โห มาทุกเนี่ยเสาร์อาทิตย์ที่คนยิ่งแน่นมากๆ รีบมาวันธรรมดาก่อนเลยจะได้ไม่ต้องแย่งคนอื่นกันนะคะ ย้ำค่ะ ทุกร้านอร่อย สินค้าราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะ